สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมแล้วก็ WOW Channel ในช่อง YouTube นะครับโอ้โหนี่ ลูกค้าพามาเพื่อน แล้วมันเป็นที่แบบ มัน สุดยอดเลยว่ะตั้งแต่มาอยู่เชียงใหม่มีที่เนี่ยที่ผมมาครั้งแรกเลยนะแล้วสุดยอดหลายๆเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นทางมานะเพื่อนขาขึ้นขาลงนี่โหดโหดโหดมากๆดูข้างหลังผมนะ เห็นป่ะเห็นข้างหลังผมไหม ข้างหลังผมช้างเต็มเลย นะเขาชื่อพัทละ Elephant Conservation นะครับนะก็ เออผมก็ดูอยู่เนี่ยเยอะอยู่ เนี่ยเขาก็มีควานช้างมีอะไรตรงนี้นะ เออ ก็ หลายตัวเลยอ่ะ ที่เห็นมันนั่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดไม่ต่ำกว่าสิบเชือกขึ้นนะเพื่อนเยอะมากเลยช้างแล้วที่สำคัญไม่ใช่แต่ช้างบริเวณนี้แล้วนะนี่ดูดิมีมีลำธารน้ำแบบเนี้ย นี่ตรงนี้เป็นลำธารน้ำเลย เห็นป่ะ เนี่ย มันก็ไหลมาตรงเนี้ย โอ้มันธรรมชาติสุดๆเลยละ เนี่ย แล้วก็ทำเป็นแบบเป็นโค้งเวิ้งน้ำนะเป็นเวิ้งน้ำเห็นป่ะ เออเนี่ย โอ้สวยสวยจริงเพื่อนสวยมากๆเลยอะนะ วันเนี้ย ตอนนี้มันเป็นตอนเย็นแล้วว่าผมก็ลูกค้าบอกขอเวลาอยู่ที่สักหนึ่งชั่วโมงนะมันตอนนี้มันเกือบสี่โมงแล้วผมก็ กังวลอยู่เหมือนกันว่า ขากลับผมจะทางโหดนะแล้วขากลับผมจะ ถ่ายรูปทางให้เพื่อนดูว่าเป็นยังไงนะนะครับเดี๋ยวให้ดูดูบรรยากาศหน้างานก่อนนะดูนะเป็นยังไงอ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับผม แล้วก็ WOW Channel ในช่อง YouTube นะครับ โอ้โหวันนี้ดูงานนี้เพื่อน เนี่ย มาที่นี่นะครับพัทละ Elephant Conservation ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะแต่ไกลมากแล้วทางโคตรโหดเลย โหดจริงๆตั้งแต่ขับมาครั้งนี้โหดครั้งนี้โหดมากเลย โอ้โหแบบ แต่สวยครับมันที่สวยจริงๆเพื่อนๆดูนี้กันนะนี่อ่ะดูตรงนี้ เป็นลำธารนะโอ้โหแจ๋วเลย เห็นไหม ช้าง <laughs> ลูกน้อย เขาก็มีนักท่องเที่ยวมาเหมือนกันนะครับแต่ก็ เนี่ย นี่ลูกช้างมานี่ นี่ลูกช้างเห็นไหมโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ อ่ะ <laughs> โอ้ยมันมีเป็นแบบนี้เองโอ้โห อ๋อ เขามีอาบน้ำให้ช้างเลยนะวันนี้ช้างไปกินน้ำ <laughs> โอ้ นี่ดูงี้ดูงี้ นี่มัน รู้จะพูดยังไงนะเพื่อนนี่ดูงี้นี่ นี่มาอาบน้ำช้างด้วยเว้ย โอ้ยสวยอ่ะ นี่มาเกือบสี่โมงเย็นแล้วนะ ดูน้ำก่อน เห็นไหม สวย นี่บ้านหลังนี้นะ อืม โอ้โห โอ้ย ดูดิ สวยนะ พูดไม่ออก <laughs> โอ้ยทางไม่ สุดยอดเลยอ่ะ เมื่อกี้ลง ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะเพื่อนแต่แบบว่า เดี๋ยว เดี๋ยวตอนขากลับผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะว่า ว่าทางเป็นยังไงนะ แต่รู้ว่า มันแบบ นะอะดูเนี่ย น้องเที่ยวเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ดูนี่อยากอยากดูให้ลูกก่อน
มาแป๊บนึงนะ อ่านี่แหละเห็นไหม เขาก็จะมีแบบซื้อฟางซื้อกล้วยอะไรอย่างนี้นะ ให้ช้างนะครับ มันมันไม่เหมือนกับที่ผมไปคาที่เป็นผ่านมา Elephant Fin Cafe ใช่ป่ะอันนี้มันมันมัน มันเป็นธรรมชาติมากๆเลยเพื่อนแล้วก็แบบ อะไรที่แบบว่า เออเนี่ยดูนะ ผมผมอยู่ระยะห่างๆมันเรียกเขาก็เตือนว่าไม่ให้เข้าไปใกล้ๆนะครับนอกจากช้างต้องมีควานเท่านั้นนะ นะครับ เนี่ย เรามีลูกช้างด้วยอะไรด้วยนะบนเนินนู้นนะ ด้านหลังตรงเหลืองจะซูมให้ดูนะตรงหมูเห็นไหมหมูก็มีช้างอีกสองเชือกอยู่บนนู้นนะครับเนี่ย เป็นปางช้างขนาดย่อมๆเนี่ยไม่ย่อมมาโอ้โหโอเคใหญ่พอสมควรนะ มาที่นี่นะ เนี่ยให้ดูนะ ชอบใจมากเลย แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมามาเยอะนะอ๋อช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีนด้วยนะเพื่อน ก็เลยแบบว่าเออมีเขาจะมีแบบ มาอยากมาดูกันอยากมาเห็นช้างกันว่าเป็นแบบนี้เนาะ โอ้สุดยอดเลย นี่จะแบบว่าสัมผัสเราจะสัมผัสช้างได้ใกล้ชิดมากเลยนะเพื่อนดูดิ เห็นปะ อ่ะผมเดินไปดูดูช้างลูกช้างตรงนี้แล้วกัน แบบนี้เนี่ยลูกช้าง เห็นไหม นะ ลูกเขานะ ลูกก็น่าจะช้าง กำลังโตอยู่ยังไม่โตใหญ่มากนะแต่นี่ ลูกช้างมาเนี่ย เขาเรียกกันนะ วางเขาเรียกนะครับ นะ โอ้สุดยอดเลย นะ ตรงนี้มีลำธารมีอะไรให้ดูนะเนี่ยมันบริเวณรอบๆนะเป็นแบบนี้นะเพื่อน นี่เห็นปะ ป้ายนะพัทระ พัทรา Elephant นะครับ Conservation นะครับแล้วก็มีข้างบนได้เป็นห้องพักนะผมว่านะ เป็นบ้านพักเป็นสไตล์แบบนี้เห็นปะ สวยมากเลยอ่ะ อืม มันก็เป็นช่วงแดดร่มลมตกนะ นะครับก็ เออเราก็พยายามแบบ มีรถหลายคันนะจอดอยู่นะเพื่อนนะก็มาเที่ยวกันนะ มาจอดกันเยอะนะตรงนี้บริเวณที่จอดรถก็กว้างขวางนะเพื่อน กว้างนะ นี่กัน ดูมุมนี้นะมุมนี้มุมสวยนะมุมนี้สวยจริงๆเห็นปะ สวยไหม แสงกำลังดีเลยนะเพื่อนช่วงเนี้ย สวยมาก นะผมไม่ได้เดินเข้าไปข้างในนะเพื่อนไม่อยากเข้าไปเอาแค่สิวๆข้างนอกพอในบริเวณเนี้ย นะแต่ว่า นักท่องเที่ยวที่ผมพามาเขาเข้าไปข้างในกันนะมีอ่าพ่อมีแม่มีลูกแล้วก็รู้สึกจะเป็นเป็นแม่แม่ผัวหรือไม่แม่เมียผมก็ไม่แน่ใจนะ นะ นะครับก็เนี่ย ก็เป็นงานนี้เป็นงานที่แบบโอ้ ผมชอบนะ ได้มาไกลๆสมใจจริงๆแล้วแบบคราวนี้เป็นแบบเปิดโลกอีกอีกแบบนึงเลยทางสุดยอดทางสุดยอดจริงๆ ผมแล้วสงสารรถเลย นะก็ดูนะเนี่ยต้นมนต้นไม้เห็นไหมบรรยากาศนะ สวยจริงๆอ่ะดูดิ อ่ะผมจะแพนดูสามร้อยหกสิบองศานะคือเหมือนอยู่ในหุบอยู่ในหลืบภูเขาอะพักเนี่ย เห็นปะ เนี่ยอันนี้เป็นอะไรวะ เล่นน้ำ มาดูนี้ มันจะเป็นลำธารต่อข้างหลัง นี่ไง ข้างหลังเป็นแบบโอ้เป็นเป็นคาเฟ่นะเพื่อนๆนะ โอ้เห็นปะ ไม่มีน้ำเหรอวะ นี่เดินมาตรงนี้นะด้านหลังนะ เออ ข้างนี้มีอะไรบ้าง อ๋อเขาเป็นบ้านพักเหรออ๋อเป็นคาเฟ่เป็นน้ำเป็นอะไรอย่างนี้นะเพื่อน นี่ค่ะให้ได้ชมกัน ดูบ้านดิ จากไม้ไผ่นะ อู้สุดยอดเลยข้างบนนู่น อืมในคาเรียนเขียวอะไรวะอ่ะดูงี้ มันเป็นครัวในห้องน้ำ นะ ห้องน้ำตรงไปทางนู้นหรอห้องน้ำอยู่ตรงนู้น เป็นครัว ขออนุญาตนะครับ อ๋อเดี๋ยวเป็นแอ่งน้ำแบบนี้นะวะ อ๋อเป็นคานน้ำแบบนี้นะเพื่อน นี่ดูดิ อืม น้ำใสอ่ะ นี่ โอ้โห ดูเลย ต้นไผ่ต้นเบลเลอร์เลยป้องโอ้โห ไม่น่าเขาเอามาทำเป็นบ้าน เนี่ยเขามาปลูกแบบเนี้ยดูดิ นี่ไงดูดิ นี่ จริง โอ้ถ้าหน้าฝนมันน้ำไปเยอะมากเลยนะ น่า ที่ห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะครับเพื่อนๆ ห้องน้ำอยู่ด้านนี้ ไปไปไปนี้ โอ้สวยฮะ เดินต่อไป โอ้มาได้ยังไงวะ นะ บ้า ไม่เสียว่า นะ คือมาอย่างเงี้ยต้องมาแต่เช้านะผมว่าโห ช่วงเช้าเช้ามาหน่อยมีช้างมีกี่ช้างเนี่ย เห็นปะสวยไหม สวยมากเลย นะครับก็ฝากเอาไว้นะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าอยากจะมาเที่ยวที่นี่นะลองปักหมุดดูนะครับแล้วก็พิมพ์มาคำว่าพัทละ Elephant Conservation นะ แต่มันจะมีอีกชื่อนึงผมเดี๋ยวผมต้องต้องต้องดูดีว่าอะไรเพราะว่าลูกค้าเขาให้โอ้นี่สวยมากเลยว่ะเดี๋ยวกันนะ นะครับก็ลองดูนะถ้าอยากมาที่นี่ลองดูนะครับลองลอง search มาแล้วก็ตกลงราคากันว่าจะไปยังไงครับไปกับราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ wow channel ผมนะแล้วหากมีที่ไหนใหม่ๆ จะได้มาบอกอีกอีกครั้งนะว่าเออได้ไปไหนมาไหนบ้างนะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ